วันนี้มาทำคั่วไก่ใส่ต้นหอมผักชีกันครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆรสชาติอร่อยจะทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับขั้นตอนแรกให้เราเตรียมครกมาครับใส่รากผักชีลงไป3รากหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับแล้วก็โขลกให้ละเอียด ละเอียดแค่นี้ก็พอแล้วครับ ใส่กระเทียมลงไป8กลีบเป็นกระเทียมจีนนะครับพริกแห้งเม็ดเล็ก20เม็ดความเผ็ดเนี่ยปรับได้นะครับเอาตามชอบได้เลย แล้วก็โขลกครับ โขลกหยาบๆแค่นี้ก็พอครับทีนี้ไปตั้งกระทะกันได้เลย ไฟไม่ต้องแรงนะครับใช้ไฟกลางก็พอ ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยครับ นี่แค่นี้อย่าใส่เยอะครับ พอกระทะน้ำมันเริ่มร้อนใส่ไก่ลงไปได้เลยครับจะใช้ครึ่งกิโลกรัมเป็นส่วนสะโพกนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ คั่วๆผัดๆในกระทะแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าไก่จะสุกครับ ถ้าน้ำมันของหนังไก่ออกมาเริ่มเยอะเนี่ยสามารถรินออกได้นะครับ ตอนนี้ไก่สุกเกรียมมีกลิ่นหอมดีแล้วนะครับ ใส่พริกที่เราโขลกไว้ลงไปได้เลย แล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีมีกลิ่นหอมดีแล้วปรุงรสครับ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ ตัดรสชาติครับน้ำตาลทราย1ช้อนชา ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หอมมาก เป็นกับข้าวง่ายๆนะครับหรือจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้ นี่ครับเข้ากันดีไก่สุกส่งกลิ่นหอมดีแล้ว ใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไป1กำมือครับ ตามด้วยผักชี1กำมือ หอมเลยทีนี้ นี่ครับ ผัดไวๆครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันไวๆได้เลยครับ หอมเลย นี่ พอเข้ากันดีแล้วผักสลดลงเล็กน้อยก็พอครับ ปิดแก๊สได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โหน่าทานมาก ทำง่ายนะครับกลิ่นหอม รสชาติอร่อย นี่ ไก่ผัดหอมผักชี เมนูง่ายๆชิมครับ นี่นะ ไก่ด้วยต้นหอมด้วย ไปครับ อร่อยครับรสเผ็ดชื่นใจเลย กลิ่นหอมด้วย ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับทำง่ายวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ